โอเคครับก็เป็น คลิปต่อจากคลิปที่แล้วแล้วกันขี้เกียจ ขี้เกียจถ่ายใหม่ <laughs> ไม่ใช่อะไรพอดีเมื่อกี้กำลังถ่ายได้ประมาณแปดนาทีแล้ว เพื่อนโทรมาใน ในในโทรศัพท์เครื่องนี้ใช้โทรศัพท์ในในการถ่ายไม่ไม่ได้ใช้กล้องใช้อะไรไม่มีการตัดต่อ รันยาวๆไปเลย โอเค เมื่อกี้ก็ จากที่เผื่อเผื่อยังยังไม่ได้ดูก็จากโชค จากคลิปแรกเมื่อกี้เป็นโชคคลิปคลิปแรกจะพร่ำหน่อย ก็เปิดโชคแล้วก็จะเป็น น็อต น็อตจานเบรกโอเคน็อตจานเบรกก็กำลังจะเปิดตัวนี้อ่ะโอเคมาชิ้นนี้ ชิ้นนี้โอ้พระเจ้ามัน มันเป็นลายที่ฉันมีแล้วหรือเปล่าเนี่ยฉันขออนุญาตไปดูกัน เอ๊ะแม่งลายเดียวกันเลย มันเป็นจานเบรกที่ผมมีแล้วลายนี้ โอ้ย แพ็คมาดีดีมากค่อนข้างดี อืม โอเค เดี๋ยวขออนุญาต น้ำมันเบรกนิดนึง พอดีน้ำมันเบรกเก่ามันรั่วออกมาเดี๋ยวมันจะ กัดสี น้ำมันเบรกมันรั่ว เดี๋ยวมันจะกัดสีจนสีเสียหาย โอเคมีอะไรมาบ้างเอ่ย ขออนุญาตแป๊บนึง โอเค แป๊บนึงขออนุญาต อืม น้ำมันเบรกสำคัญนะครับน่ากลัวมากน้ำมันเบรกเป็นอะไรที่น่ากลัวที่สุดเลย ก็จะเป็นปั๊มปั๊มเบรก อาร์ พี เอ็ม อาร์ พี เอ็ม ก็เป็น งานทั่วไปนะครับไม่ได้ว่าเป็น แบรนด์อะไรที่ มีราคาแพงตัวนี้ก็พันกว่าบาทมั้ง พันกว่าบาท ไม่ไม่ได้แพงอะไรมากซื้อใหม่นะราคาพันพันกว่าบาท โอเคมันโดนน้ำมันเบรกเดี๋ยวมันจะกัดสี สีจะเสียหาย แป๊บนึงนะแป๊บนึง ก็จะเป็นปั๊มเบรก อาร์ พี เอ็ม จับคู่กับจานเบรกนะครับเดี๋ยวจานเบรกน้ำมันเบรก เรียบเลย แต่มันจะกัดสีไม่ใช่อะไร จานเบรก ก็เป็นจานแบนธรรมดาทั่วไปก็ แถมน็อตมาด้วยน็อตก็จะ ใส่เข้าตรงนี้ สามตัว โอเคน็อตเอาไว้ก่อน ก็จะมี สายเบรกสายเบรกผมมีอยู่แล้ว สายเบรกอยู่ไหนเอ่ย โอเค สายเบรกก็มีอยู่แล้วสายเบรกอันนี้เข้าตรงนี้ แล้วตัวนี้ก็วิ่งขึ้นข้างบน โอเคปั๊มเบรกก็ มันจะอยู่ มันจะอยู่ท่านี้ มันจะอยู่ท่านี้ มันจะอยู่แบบนี้เลยท่านี้เลยสวยๆดำตัดม่วง แล้วมีสีเงินอยู่ตรงกลาง ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ส่วนจานก็จะวิ่งอยู่ข้างใน โอเค โชคแล้วจานแล้วปั๊มเบรกแล้ว นี่ก็จะเป็นพระเอกพระเอกของงานเลย พระเอกของงานคืออะไร ล้อ ล้อหน้า อืมของอะไรเอ่ย ล้อหน้า อาร์ พี เอ็ม เห็นไหม อาร์ พี เอ็ม อาร์ พี เอ็ม แล้วก็จะเป็น จุกลม อาร์ พี เอ็ม ยาง ไอ อาร์ ซี นี่เป็นล้อหน้านะค่อนข้างอ้วนเลยนะ ล้อหน้า แปดสิบเก้าสิบ สิบนิ้ว ล้อหน้า จานก็จะอยู่นี่เลยเดี๋ยวใส่ ใส่จานให้ดูคร่าวๆในน็อต ก็จะประมาณนี้ ล้อใส่จานเรียบร้อย ล้อหน้าผ่านไปตั้งไว้ก่อน ก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งโอ้โห รอยพวกเบิร์นมา เห็นไหมเห็นยางขอบไหม รอยเบิร์นมา ล้อหลังก็จะเป็นเก้าสิบ เก้าสิบ สิบล้อหน้าเป็นแปดสิบ เก้าสิบ สิบ ล้อหลังก็จะอ้วน อ้วนมาก ไอ อาร์ ซี ก็จะเป็นจุ๊บ จะเป็นยางเรเดียนนะจะเป็นจุ๊บ ไอ อาร์ ซี ด้วย มันก็จะเข้ากับพวกโช้ค โช้คเดี๋ยวเราเอาล้อหน้ามาดู มันก็จะเข้ากับโช้คนี่ นี่มันจะเข้ากับโช้คอย่างนี้เลยแล้วก็มีปั๊มอยู่ ปั๊มอยู่ประมาณนี้ มันก็จะโอเค ชุดนี้ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ สี่พันได้มั้งชุดนี้ที่ที่สั่งมาทั้งหมด ก็ จบไปสำหรับ การโชว์ของ วันนี้ต้นปี ก็ เป็นอะไรที่ค่อนข้างสนุกหน่อยแล้วก็มันสนุกแหละแต่มันก็ค่อนข้างจะ ต้นทุนสูงหน่อยใครที่อยากจะเล่นอยากจะลองดูก็ ศึกษาดูก่อนอย่าหลวมตัวเข้ามาแล้วคุณจะโดนโอเคครับงั้นก็ ฝากช่องเล็กๆไว้ด้วยช่อง ป. ประทีป Channel นะครับ เข้ามาดูกันได้ค่อนข้างจะ เป็นกันเองแต่ก็ไม่ได้มีเพื่อนอะไรเยอะแยะมากมายทำช่อง YouTube ไว้ดูเล่นเอง โอเคครับวันนี้ก็ ขอบคุณมากที่รับชมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ